วันนี้นุ้ยอยู่ร้านขนมนะคะ อยู่ที่ร้าน 85C ที่ออสติน รัฐเท็กซัสนะคะ ขนมเบเกอรี่ต่างๆเยอะมากเลย มีโรหลากหลายรสชาตินะคะ ก็อันละประมาณ 3 ดอลลาร์นิดๆ ประมาณ 90 กว่าบาทนะคะ เป็นไส้ครีม อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนะคะที่โรยด้วยถั่ว หลากหลาย หลายราคานะคะให้เลือกนะ อันนี้อร่อยนะคะ ขนมปังจะแบบนิ่มๆ รสชาติน้ำผึ้ง อันนี้เป็นช็อกโกแลตบันนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย ช็อกโกแลตครัวซอง บางอย่างนุ้ยก็ไม่เคยกินนะ แต่ว่าเท่าที่จำได้ก็จะกินอันเนี้ยบ่อยที่สุดนะคะ ข้างในเป็นไส้ครีมนะ อันเนี้ยเป็นครีมบลูเบอร์รี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นแฮมนะคะ ขนมปังแฮม อันนี้ก็กินบ่อย ขนมปังไส้ถั่วแดง ราคาก็ประมาณ 40 บาทต่อ 1 ชิ้นนะคะ ขนมปังไส้ถั่วแดง เยอะแยะค่ะ ที่ร้าน 85C นะคะ อันนี้เป็นอัลมอนด์ Half Moon Cake นะคะ ไม่เคยกินนะคะ ใครเคยกิน คอมเมนต์บอกทีนะคะ อันนี้ก็เป็นไส้สตรอเบอรี่นะคะ Half Moon Cake ได้ชานมไข่มุกมา 1 แก้ว กลับบ้านได้นะคะ ชอบชิ้นไหนคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย